เดี๋ยวก่อนครับ การเดินลุยน้ำท่วมขังแบบนี้เสี่ยงต่อการเป็นโรคฉี่หนูได้นะครับ โรคฉี่หนูหรือเลปโตสไปโรซิสเป็นโรคที่แพร่ระบาดได้ในพื้นที่ที่มีน้ำขัง สาเหตุมาจากตามท่อระบายน้ำมักจะมีหนูซึ่งเป็นสัตว์ที่เป็นพาหะอาศัยอยู่ หนูพวกนี้ก็จะขับถ่ายของเสียหมักหมมอยู่ในท่อ และเมื่อเวลาฝนตก มูลของเสียของหนูก็จะปะปนอยู่ในน้ำขังตามถนน และเมื่อเราเดินลุยน้ำขังเหล่านี้ ก็อาจจะติดเชื้อโรคผ่านทางผิวหนังที่เป็นแผลได้ อาการเบื้องต้นคือ อาจมีไข้ขึ้นสูง ปวดตามตัว ปวดขา ปวดน่อง เบื่ออาหาร และหากติดเชื้อรุนแรง อาจมีอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ แต่เรามีวิธีป้องกันครับ ใส่รองเท้ากันน้ำไว้แบบนี้จะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคได้แล้วล่ะครับ หมอว่าคงต้องหาชุดกันน้ำมาใส่แล้วล่ะครับเนี่ย <laughs>
โรงพยาบาล Thonburi มิติใหม่ในการรักษาก้าวหน้าด้วยคุณภาพ